ใครคิดว่าความรักเป็นเรื่องง่ายๆยกมือขึ้นครับ ผมอยากให้ทุกคนเอามือลงก่อน แล้วลองคิดดูใหม่นะครับ
ฉันว่าแกกับพี่โยอ่ะก็เคยคุยกันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่เห็นว่าอีพี่โยมันจะชัดเจนอะไรกับแกสักทีเลยอ่ะ อย่างเงี้ยต้องควงคนอื่นไปชัดซะเลย
เนี่ยไม่เอาอ่ะ แนวไปอ่ะ ไม่เอาไม่เอาอ่ะเป๊ะไป ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะหุยนั่นไง แนวใหม่ โหแอน กูก็เลือกนะเว้ย คนนี้แหละ
เมื่อวานอยากจะโทรไปคุย แต่เห็นคนคนอื่นอยู่นะ
ไม่ชัดเจนแบบเนี้ยมันจะรักจริงปะวะ
เขาชื่อพี่ฝน สวย ฉลาด เซ็กซี่ ครบ ชอบ
ผมน้องโบ๊ทนี่ครับ น้องโบ๊ทขออาสาไปส่งนะครับ
ดาวสวยเนาะ
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นเห็นนะ ขอโทษ
หาอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่า
มีอะไรสนุกกว่านี้อีกเหรอพี่
เขามีวิธีกินกัน
ผมกินอีกได้ไหมพี่
รีบเหรอ รอหน่อยดี
ไบร์ทจะไปเมืองนอก
กลับมาเร็วๆนะ
รอนะ
รออยู่แล้วอ่ะ
มึงยังรอมันอยู่อีกเหรอ ชัดปะล่ะ แม่งไม่ใช่เพื่อน แล้วเดี๋ยวมันนะเว้ย จะโผล่มาเติมน้ำเลี้ยงให้มึง ให้หัวใจมึงเนี่ย มันชุ่มฉ่ำ มึงของตายไงแบบเนี้ย ตกลงมึงจะรอรักหรือรอเลิก เลือกเอาสักอย่างสิวะ
มึงจะชอบใครก็เรื่องของมึงดิวะ กูไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลย
กูไม่ได้คิดกับมึงแค่เพื่อนนะเว้ย
เป็นก็เป็น
เป็นไรหรอ
ก็เป็นแฟนไง ตอนเนี้ยเขารู้แล้วแหละว่าเพื่อนกับแฟน ต่างกันยังไงอะ
มึงไม่อายคนเหรอวะ เที่ยวประกาศไปทั่วเลยเนี่ย
อยากให้กูทำยังไงมึงก็บอกกูดิวะ ตอนเป็นเพื่อนมึงคุยได้ทุกเรื่องนะเว้ยทำไมตอนเป็นแฟนมึงคุยไม่ได้วะ มึงจะมาขอกูเป็นแฟนทำไมวะเอื้อ
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา
รอรักกับรอเลิกอะยังไงมันทรมานกว่ากันนะแม่
ผู้ชายอ่ะเคยรู้บ้างปะผู้หญิงถ้ารักแล้วแสดงออกไม่ได้อ่ะเขาจะรักไปทำไม
ความรักไม่ใช่มวยนะ ต่อยข้ามรุ่นได้อยู่แล้ว
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอ้กอดฉันไว้แผ่วเบาโอ้ความรัก เธอทำได้ทุกอย่างโอ้ความรักฉันรักเธอ
บอกอีกทีได้ป่ะ
กูไม่ได้คิดกับมึงแค่เพื่อน
ได้เดี๋ยวพ่อมา ขอแต่งเลย โดนไปแล้ว1 เม็ด <laughs> เขินใหญ่
โอ้ความรักฉันรักเธอ